มาดูบ้านตรงนี้ สักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แวะมาดูว่าจะมีอะไร ตรงนี้เป็น พะเนือนยังเนี่ย กันยังครับกล้วยปิ้งเตี๋ยปิ้งเท่าไหร่
ชุดละ20ค่ะ
ชุดละ20เอาให้ผมลองชิม
เมตี้เรียบร้อย
<laughs> เอา อุดหนุนสินค้า มาจากอำเภอ หนองนาคำนะครับเนาะ หนองนาคำ
นาคำค่ะ
ถึงภูเวียงแล้วไปหนองนาคำ จากหนองนาคำก็ไปอำเภอศรีบุญเรืองของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ชม มีอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหอยเชอรี่ลวกจิ้มค่ะ
เป็นหอยเชอรี่ลวกจิ้มนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมามาเขาดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ศาลากลางจังหวัดเชิญได้นะครับท่านผู้ชม
นี่จะดูนี่จะดู
อุดหนุนสินค้ามาจากหนองนาคำ มีน้องสวยๆขายนะครับ <laughs> อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นส้มตำเหรอ ตำหรือยังตำหรือยัง
ตำแล้วค่ะ
เอาให้ครกหนึ่งกินตรงนี้แหละ <laughs> ดูฝีมือแม่ค้าส้มตำนะครับ สวยที่สุด สวยที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมา <laughs> เป็นน้องมาจาก
เอาใส่ถ้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นน้องมาจากหนองนาคำนะครับ อำเภอสุดท้ายของจังหวัดขอนแก่น โซนทางภูเวียงนะครับ เป็นขนมครกนะครับ ทำด้วยมือ สดสดร้อนๆจากอำเภอหนองนาคำนะครับท่านผู้ชม น่าอร่อยมากเลยทีเดียว มาดู การ
เอามายืมแน่เสียง
เอื้อนอย่างเอื้อนปิ้งเอื้อนย่างเอื้อนอย่างเอื้อนอย่างเนี่ย
พี่นก
ขั้นตอนนี้เอื้อนขั้นตอนอย่าง
ทาน้ำมันค่ะทาน้ำมัน
อันนี้เป็นทาน้ำมันนะครับ
แมนจ้ะ
น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรครับ เป็นน้ำมันพืชนะครับง่ายๆครับ ทาถูก
คัดอันนั้นค่ะ
เพิ่นอย่างช่องดิ
ค่ะแม่จ้ะ
อันนี้นะครับขั้นตอนสำคัญคือ การหยอด การหยอดน้ำขนมครกตีเอิ้นนี่ยัง
แม่นจ้า มันจะเป็นน้ำแป้งกับน้ำหวานกับกะทิค่ะ
เป็นน้ำแป้งเป็น น้องเขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หยอดหยอดหยอดให้เต็ม เอาเอิ้นนี่ยังล่ะหยอดให้เต็มนี่ยัง
เต็มช่อง
เต็มช่องเนาะ ขนมครกน่าจะเป็นช่องสมัยก่อนน่าจะเป็นครกเป็นครกเป็นครก
เรียกว่าขนมครกโบราณนะคะ
เหมือนครกโบราณ แป้งขนมครกไหนเฮ้ยทำมาจากอหย่าง
มันก็จะมีแป้งผสมใบเตยอย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะเป็นอันนี้ก็นึงก็จะเป็นน้ำหวานก็คือ
แป้ง
น้ำตาลผสมกับกะทิ
เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
นางโอ้ย
เป็นข้าวเจ้าเนาะ
พอดีไหหน้าเพิ่นผสมให้นะจ๊ะ
<laughs> ก็เลยไม่รู้เห็นปะ
จ้าบ่ได้
โอ้ก็แล้วกัน นะครับ เต็มแล้วนะครับ ใช้เวลานานไหมครับ
สักครู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นไฟอ่อน
เป็นใช้ไฟอ่อนๆนะครับเป็นใช้ไฟถ่านอ่อนๆมากเลย ใช้ถ่านไม้นะครับธรรมดาธรรมดานี่เอง ครับ อันนี้เป็นการเก็บตก ช่องไหนที่ยังไม่เต็ม ไม่พอดีก็จะ
ๆขั้นตอนปิดฝาแล้วนะ
กำลังเป็นการขั้นตอนในการปิดฝา ปิดฝาแล้ว
รอให้มันสุกสักครู่นะคะ
ใช้เวลานานไหมขั้นตอนนี้
แป๊บหนึ่งค่ะเพราะว่ามันแล้วแต่ถ่านต้องเปิดดูเรื่อยๆ
ต้องเปิดดูเรื่อยๆ5 นาทีใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณ5 นาที จังหวะที่รอขนมครกสุก น้องๆก็ทำนู่นทำนี่
กระทงค่ะกระทงใส่ขนมครก
นี่กำลังทำกระทงใช่ไหม
มือนะทำด้วยใจ
ทำด้วยใบตองกล้วยนะครับ ทำไมกระทงมันต้องเป็นใบตองกล้วยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะเป็นกล่องก็ได้แต่ว่าเราอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใช้เป็นสิ่งที่มันสามารถย่อยสลายได้
ครับ
ไม่งั้นก็คงจะต้องไปขายขนมครกชาววัง
<laughs> โอ้ยตาย นี่ถามแม่ค้าจริงๆนะเนี่ยครับ อ้าวเดี๋ยวเปิด ได้ยังเปิดดูยัง เช็คความสุกหรือยัง อ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วอันนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้ความจริงแล้ว มันจะมีอาการยังไงจะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ
แป้งมันจะแห้งๆ
แป้งก็จะแห้งหน้ามันน่าจะแห้งๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใกล้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วเนาะ อีกสักพักหนึ่ง อันนี้ได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว หน้าก็จะแห้งนะครับท่านผู้ชม ที่ประมาณนี้ หยอดเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ค่ะ ก็อย่างนี้ เพราะว่าเราผสมแป้งกับน้ำหวานมาแล้ว แล้วก็หยอดทำให้มันแห้งแล้วก็
ครับ
สามารถอันนี้
น่ารับประทานมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ครับ